สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาในเทอมที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของศาสนานะคะ โดยที่วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของความสำคัญและประวัติพระพุทธศาสนา มาดูอันแรกค่ะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา ความสำคัญของพระพุทธศาสนาก็คือ คนไทยส่วนใหญ่จะนับถือพระพุทธศาสนา วัดก็เป็นศาสนาหรือเป็นที่ประกอบกิจกรรมของศาสนาของคนในชุมชนนะคะ โดยมาดูอันแรกค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่านะคะ โดยจะแบ่งได้สองประเภทคือหนึ่งมรดกทางด้านรูปธรรม สอง มรดกด้านจิตใจค่ะ มรดกด้านรูปธรรมก็อาจจะเป็นในเรื่องของศาสนวัตถุแล้วก็ศาสนสถานนะคะ มาดูอันแรกค่ะ ศาสนสถานอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกวัด เจดีย์ โบสถ์ วิหาร และบางวัดนะคะก็จะมีหอไตร ที่เป็นแหล่งรวมสถาปัตยกรรมที่งดงามของไทยนะคะ ต่อมาศาสนาวัตถุค่ะ ศาสนาวัตถุก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาหรือเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่น เวลาเราเข้าโบสถ์หรือเข้าศาลาการเปรียญเราจะเจอพระพุทธรูปนะคะ อันนี้ก็เป็นสื่อถึงตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะเป็นรอยพระพุทธบาท อันนี้เราจะเรียกว่าศาสนวัตถุจะจัดอยู่ในมรดกทางด้านรูปธรรมนะคะ ต่อมาค่ะ มรดกทางด้านจิตใจค่ะ มรดกทางด้านจิตใจ พระพุทธศาสนาประเทศไทย จะมีหลักธรรมคำสอน ก่อให้เกิดมารยาทชาวพุทธและขนบธรรมเนียมต่างๆ การมีหลักธรรมคำสอนจะก่อให้เกิดคือจิตใจของคนไทยเช่น อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน อันนี้เราเรียกว่ามรดกทางด้านจิตใจเป็นต้นนะคะ ต่อมามาดูหัวข้อที่สองค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยนะคะ คนไทยนะคะจะนำหลักพระพุทธศาสนามาใช้ มีทางด้านกายภาพสิ่งแวดล้อม รวมถึงพัฒนาด้านจิตใจให้เกิดการสร้างสรรค์นะคะ คือหนึ่งนะคะ คือการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมก็คือ จะเข้าสู่หลักหลายหลักธรรม เช่น ภาวนาสี่ อริยสัจสี่ ไปดูค่ะ ภาวนาสี่ก็คือการเจริญหรือการทำให้เกิด ประกอบไปด้วยกายภาวนา ศีลภาวนา จิตภาวนา ปัญญาภาวนา มาดูตัวแรกค่ะ กายภาวนาก็คือปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเช่น เราไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำ หรือแม้กระทั่งอยู่ในชุมชนนะคะ เราจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของชุมชนของเรานะคะ ต่อมาศีลภาวนา ก็คือการฝึกอบรมตนให้เป็นผู้ที่มีศีล และก็พัฒนาตนอยู่ในระเบียบวินัยนะคะ จิตภาวนาก็คือการฝึกอบรมจิตใจของตนเองให้เข้มแข็งมั่นคงนะคะ ปัญญาภาวนาก็คือการฝึกอบรมปัญญาของตัวเราเอง เพื่อให้รู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆนะคะ มาดูค่ะ ต่อมาในเรื่องของอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือหลักธรรมที่ใช้แก้ปัญหาความทุกข์ โดยจะประกอบไปด้วย ทุกข์สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยก็คือสาเหตุของความทุกข์ นิโรธก็คือความดับทุกข์ และมรรคก็คือข้อปฏิบัติในการดับทุกข์ อันนี้เราเรียกว่าอริยสัจสี่นะคะ ต่อมาไปดูการพัฒนาจิตใจนะคะ การพัฒนาจิตใจก็คือ การนำหลักโอวาทสามมาใช้ค่ะ หลักโอวาทสามเขาว่ายังไง ก็คือการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และก็การทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส การไม่ทำความชั่วก็คือ ไม่ลักขโมยมือ หรือเราเห็นสิ่งของคนอื่นตก เราควรนำไปแจ้ง นำไปตามหาเจ้าของ บางคนก็อาจจะนำไปเลย เราเรียกว่าขโมยนะคะ สอง การทำความดีคือ เราสามารถทำได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น คุณครูถือของมาเยอะแล้วก็บอกคุณครู ผมช่วยถือไหมครับ หนูช่วยถือไหมคะ อันนี้เราก็เรียกว่าการทำความดีนะคะ ส่วนการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพัฒนาจิตเรา ให้เรานำหลักโอวาทสามมาใช้หรือมาท่องจำให้ขึ้นใจคือหนึ่ง การไม่ทำความชั่ว สอง การทำความดี สาม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเรื่องพุทธประวัติค่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของช่วงเวลาที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือก่อนพุทธ ก่อนพศแปดสิบปี จนถึงปัจจุบันนะคะ พระพุทธเจ้ามีนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปี เห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าช่วงเวลาที่หนึ่ง สอง เมื่อมีพระชนมายุได้สิบหกพรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือนางพิมพา นะคะ อันนี้ก็คือเมื่อ สิบหก พรรษาก็ได้อภิเษกสมรส และประทับอยู่ในปราสาทสามฤดู โดยพระบิดาทรงโปรดให้ช่างสร้างไว้ให้กับเจ้าชายไว้ประทับ ก็คือจะมีปราสาทสามฤดูก็คือร้อน หนาว ฝน ก็คือมีไว้ให้กับเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หลังจากอภิเษกสมรสแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะทรงประพาสอุทยาน ทอดพระแล้วในขณะที่ประพาสนะคะ ก็เห็นเทวทูตสี่ หรือพบเห็นเทวทูตสี่ ซึ่งเป็นเหตุให้ให้พระองค์ทรงตัดสินใจออกผนวชหรือออกบวช เมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา เทวทูตสี่มีอะไรบ้าง หนึ่ง คนแก่ สอง คนเจ็บ สาม คนตาย และสี่ สมณะ พระองค์ก็คือจะคิดออกผนวชเพื่อให้พ้นทุกข์ ให้คนพ้นทุกข์นะคะ ต่อมาค่ะ พอออกบวชแล้ว พระองค์นะคะก็ทรงบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยาเป็นเวลาหกปีค่ะ ก็คือบำเพ็ญเพียรศึกษาพระธรรมต่างๆนะคะ ต่อมาเมื่อตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก โดยที่มีพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา ก็คือหกปีก็ได้บำเพ็ญเพียร เมื่อ สามสิบห้า พรรษาก็คือพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ค่ะ พอตรัสรู้เสร็จนะคะ ก็มีการแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ เมื่อที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ได้แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ แล้วก็ทำให้ปัญจวัคคีย์โกณฑัญญะเห็นธรรม และก็ขอบวช พระโกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นะคะ ต่อมาค่ะ พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปที่กรุงกบิลพัสดุ์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระราชบิดา หรือพ่อนะคะ ที่กรุงกบิลพัสดุ์ก็คือเมื่อบรรลุธรรมเมื่อตรัสรู้แล้วก็เสด็จไปแสดงธรรมให้พระบิดานะคะ ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี เมื่อครบอายุเมื่อมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระพุทธเจ้าจึงปรินิพพานในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกค่ะ อันนี้เราเรียกว่าพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าโดยใช้ช่วงเวลาหรือแบบย่อนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของพระไตรปิฎกค่ะ พระไตรปิฎกก็คือเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นหลักฐานในพระพุทธศาสนา ที่บันทึกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นลายลักษณ์อักษร มีหมวดทั้งหมดสามหมวดค่ะ หนึ่ง วินัยปิฎก วินัยปิฎกก็คือพระหมวดว่าด้วยระเบียบวินัยมีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย พระธรรมขันธ์ ต่อมาสุตตันตปิฎก หมวดที่ว่าด้วยพระธรรมเทศนาทั่วๆไปค่ะ และมีท้องเรื่องก็มีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์เหมือนกันค่ะ ต่อมาอภิธรรมปิฎกก็คือเป็นข้อธรรมล้วนๆ ไม่มีประวัติไม่มีท้องเรื่องก็คือเป็นเกี่ยวกับธรรมธรรมะล้วนๆ มีทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ อันนี้ก็คือพระไตรปิฎกนะคะ เราก็ได้จบในเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัติแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ได้ดูคลิปนี้ที่คุณครูอัดคลิปย้อนหลังคือเป็นการทบทวนไว้ให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ